ครับผมมื้อนี้ก็มาแปลงของป้าหมอนะครับ เก็บฟักทอง50กว่าไร่นะครับ ที่ผมมา ในช่วงตอนผสมดอกนะครับ ผม เดี๋ยวพามาเบิ่งผลงานของลูกฟักทองนะครับ
โอ้หน่วยใหญ่แฮง เบิ่มเลย
ครับฟักทองมีแต่หน่วยใหญ่นะครับ ทีมงานกับฮอนแดดนะครับพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ ใส่ลูกฟักทองนะครับ สวยแก่แกงเลยนะครับผม
ใส่งานยังผมเห็นมันมีอย่าง
ก็คาดว่าแปลงนี้ก็น่าจะได้100 ตันนะครับผม
ยังมา
ดูลูกครับ งามครับงามฟักทอง นี่นะครับขั้นการดูแลถูกต้องนะครับ ปุ๋ยยาน้ำนะครับ ขี้ไก่ ครบนะครับผม ฉีดยาฮอร์โมนครบทุกอย่างนะครับ การผลผลิตออกมามันก็จะ คุ้มนะครับ เก็บมาเนี่ยครับน้อยเดียวครับ จากต้นยูคามานี่นะครับ
มาซื้อหล่องเนี่ย
นิดเดียวนะครับ
ซื้อมือตัวเนี่ย
ตอนนี้ก็น่าจะ
เรียบดึง
4 ตันแล้วครับผม
มือเรียบ
ก็ถ้าขึ้นเบอร์ร่องนะครับผมมีแต่เบอร์หัวนะครับ
พอ
พื้นที่ก็เก็บมาน่าจะประมาณ2 ไร่นะครับ ผลผลิตก็ถือว่า โอเคมากๆเลยนะครับผม
อีกอะ ได้แล้วมัน ตัวมัดไว้แน่นั่น เนาะ หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
ครับผมก็นี่ครับวิธีการเลี้ยงนะครับ ให้ซับรองลงนะครับบ่ให้ขวนมันแทงกันนะครับ บ่จำเป็นต้องงามก็ได้ครับเฮ็ดได้ก็ได้ว่าแต่ ขวนฟักทองบ่ให้จิ้มลูกฟักทองเสียหายนะครับ รักษา ผิวเนื้อไปให้ฮอด ปลายทางนะครับผม
เดี๋ยว บ่ฮอดแดดบ่
ยังเจ๋ที่เขาห่มเลย
โอ้โหจนตาได้ทิมก็ลูกแล้วจังมา
ทีมงานก็กำลังขัดกำลังเฮ็ดนะครับผม แปลงนี้สวยแห้งนะครับ
เจอไอ้สองเฮ็ดที่หนึ่ง
มือขัดหลักๆอยู่ท้ายรถก็ต้องมี3คน4คนนะครับ คือต้องรอปัดออกนะครับ ลูกที่บ่โอเคนะครับ นี่คือการขัดของนะครับผม
ดีที่ไอ้ผมเฮ็ดให้เป็นเนาะ แม่นของแม่นแม่น ดีไอ้กับพาในวัดนี่เดี๋ยวนี้
ผู้จัดการ QC นะครับ ผู้ตรวจงานอีก ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ QC 2 3 คนนะครับ มีข้างบนอีก
ขึ้นรถทำไง เนี่ยมันก็แยกกัน
ครับก็มีการเบาเล่นเบายอกันนะครับ ในทีมงาน เหตุงานไปอากาศร้อนๆนะครับ ซีเรียสไลท์ก็บ่ได้นะครับ
งามแฮงงามแฮงเด้อ นี่คือกันเด้อว่า
ช่วงนี้นะครับ ราคาก็ถอยนะครับ หลายคนก็กำลังสงสัยนะครับ ว่าเป็นหยัง ฟักทองคือถอยลงนะครับ ตอนนี้ของเหนือก็เริ่มออกนะครับ ของเขมรก็จ่อขึ้นมานะครับผม ของใต้ก็ เริ่มหลายนะครับ มันจะเข้าฤดูของใต้นะครับผม ตอนนี้ฝั่งอีสานก็ส่งได้แค่ในฝั่ง ภาคกลางนะครับ ข้ามลงใต้บ่ได้นะครับผม ถ้าบ่ ทางใต้ ขาดจริงๆนะครับ หรือว่าเป็นเบอร์ใส่ตลาดที่ใต้ต้องการนะครับ จึงจะลงไปได้นะครับผม
เฮ้ยเอาหมอน้ำเดือดเอาอีนะเฮา
ของเหนือก็ลงมาอีสานบ่ได้นะครับ มาก็ได้เป็นบาง ปลายนะครับผม
เดี๋ยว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  นะเก็บบอกไม้ก่อนป่ะ
ก็จะถอนไว้ทานะครับ เพื่อมันไกลนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไล่กันมาเรื่อย
พี่ส่งมานะอย่าเล่นกันนะฝั่งโน้นนะ แดดเรียกคิ้วฉันหมดแล้วนี่ ใจร้อนแล้วนะ โดดมันจัง
แมนครับเอามาเลยครับ
จังไก่ย่ำนะ
ยาวขึ้นเบอร์ร่องเบอร์หยังก็ขึ้นไหน
เอาไปที่เนี่ยมาเห็น
โอ้คนไหนอาจารย์ไม่ดีเลยเพื่อน ดีว่าอาจารย์
ซ้อนกันครับแถวแถว ครับผม
ถ้าผู้ใดของใจจะถามหยังนะครับก็เม่นไว้นะครับ ผมก็จะตอบไปนะครับผม ลูกฟักทองนะครับ ใหญ่อีหลีครับแปลงนี้426นะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้นี่ก็
เดินหน้าเปล่า
เดินเลยครับเดินเลย การทำงานนี่เป็นแบบนะครับ ก็จะเดินไม่เรื่อยนะครับ เคลื่อนรถไม่เรื่อยขยับไม่เรื่อยโยนส่งขึ้นเลยนะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อเฮ็ดงานง่ายแล้วก็ รักษา ผิวของฟักทองให้แผงนะครับ จะได้สวยนะงามนะครับผม เก็บฟักทองนะครับ เก็บสีนี่พอดีนะครับบ่แก่เกินนะครับบ่เขียวเกินบ่แก่เกินนะครับ ครับ คือกำลังผิวสวยนวลเลยนะครับคือฟักทองงามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีหยังผมจะเพิ่มเติมให้เรื่อยๆนะครับผมอยากถามหยังนะครับ เกี่ยวกับราคาก็ให้ติดตามผมไว้นะครับ เพื่อเป็นการบ่ เสียเปรียบในเรื่องราคานะครับให้รู้ราคาท่านตามตลาดนะครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งของนำว่ามันตามเกรดตามเบอร์เฮาบ่นะครับ ของเฮาบ่งาม ก็อยากได้คือเพิ่นมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับผม ครับเบิ่งลูกฟักทองนะครับ แต่ละลูกนะครับ แสงอาจจะบ่ชัดนะครับผมเพราะว่ามันแดดแห้งนะครับ ครับผมสวัสดีครับ